สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บอสกวางค่ะ
บอสน้อยค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
มาดูลายผลิตของแบรนด์ของเรานะคะ ก็คือเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู คือเรามีเครื่องที่ดีที่สุดในการผลิตนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวจะให้น้องกวางอธิบายให้ฟังอีก
โรงงาน ใหญ่มาก มีไซต์งานแบบเยอะมาก คือวันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเพิ่งเคยเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานที่ผลิตครีมจริงๆ และโรงงานนี้มีความพิเศษตรงนี้ค่ะ
ไปดูกันค่ะ
เครื่องอะไรเนี่ยใหญ่มาก
เครื่องโฮโมค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเครื่องปั่นครีมของเรานะคะ ที่ยกมาจากประเทศเกาหลี ซึ่งจะบอกว่ามาตรฐานโรงงานนี้นะคะ เป็นมาตรฐานเดียวกับประเทศเกาหลีเลย ซึ่งเครื่องนี้นะคะเขาเรียกว่าเครื่องโฮโมนะคะ ซึ่งจะมีการปั่นครีมในระบบ vacuum ระบบ vacuum เนี่ยดียังไงนะคะเมื่อกี้
ก็คือมีการรีดอากาศออกจากผลิตภัณฑ์
รีดอากาศออก เนื้อครีมจะเนียน
ซึ่ง ทำให้เนื้อครีมมีประสิทธิภาพในการเข้าซึมลึกต่อผิว
ใช่ค่ะ
แล้ว อีกอย่างที่มันดีมากๆก็คือมันเป็นระบบปิดฝาแบบปั่นแบบระบบที่เกาหลีประเทศเกาหลีที่เขานิยมใช้กันคือมันเป็นมาตรฐานระดับโลกค่ะ
ใช่ จะบอกว่าที่ไทยเนี่ยก็ผลิตเหมือนกับเกาหลีเลยนะคะ ที่ช่วงนี้ได้ข่าวว่าของขาดหนักมากเลยใช่ไหม
โอ้ยต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ พี่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ คือวันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาดูให้ทุกคนมาดูว่าพวกเราทีมงานของโรงงานของลายผลิตของพวกเราน่ะ ตั้งใจกันเร่งงานให้มากๆนะคะ เนื่องจากว่ามีลูกค้าน่ะเพิ่มขึ้นจำนวนมาก ไม่ใช่รายวันนะเป็นรายนาที
คือตอนนี้
มันเยอะมาก
คนที่ต้องการใช้ มันเยอะกว่าคนขายแล้วก็สินค้าที่เรามีเนี่ยคือมันไม่เพียงพอจริงๆนะคะ ซึ่งแต่ละขั้นตอนคุณก็เห็นเนี่ยดูสิ คือเครื่องมันปั่นแบบละเอียดงานละเอียด ซึ่งมันจะต้องใช้เวลานานนิดนึง
ใช่เร่งไม่ได้
ก็สรุปเลยคือทำไม่ทัน
มันต้องมีการพักเนื้อครีมอะไรด้วย มันมีขั้นตอนข่องมันค่ะ
ใช
ไม่ใช่แบบต้อง ไม่ใช่ครีมกวนเนาะ ต้องที่แบบรีบเสร็จรีบออกไป
เราไม่อยากให้ครีมออกไปแล้วมันไม่มีคุณภาพ เพราะว่าทุกล็อตการผลิตเนี่ย
ใช่ มีการเทสใช่
ใบหน้าเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ค่ะ
เราจะไม่ล้อเล่นกับใบหน้าผู้บริโภค แล้วก็รวมไปถึงซีรีส์ยูเนี่ยเราใช้เองด้วย
ใช่ค่ะ
เราก็เลยจะต้องปลอดภัยที่สุดเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสารสกัดเยอะมากนะคะและตอนนี้เรานะคะอยู่ที่ห้องวิจัยและคิดค้นสูตรนะคะของแบรนด์ซีรียูค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเจอกับพี่ก้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับครีมของเรานะคะว่าเราเนี่ยมีความพรีเมียมขนาดไหนนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของตัวหลักๆเลยนั่นก็คือเจลวิตามินเพราะว่าตัวนี้นะคะพี่ก้อยเป็นคนคิดค้นและพัฒนาสูตรให้เราโดยเฉพาะแบรนด์ซีรียูเลยนะคะและต้องบอกว่าตัวนี้นะคะยอดขายวันละ 10,000 กระปุกนะคะและตัวนี้เป็นสูตรที่พัฒนาจากสูตรเดิมที่ดีกว่าเดิมมากๆพี่ก้อยมีคอนเซปต์อะไร ที่พัฒนาสูตรนี้ได้ดีมากๆแล้วแบบตอนนี้ภาวะของขาดแล้วด้วยค่ะ
โอเค สุดยอดมากเลยค่ะ ก็นะคะในตัวนี้นะคะ ตัวซีรีส์ยูวิตามินคอลลาเจนของเราเนี่ยนะคะ ทางแลบของเรานะคะ ก็พัฒนาจากโดยเราใช้อะโลเวรานะคะ ที่เป็นเกรดพรีเมียมพิเศษนะคะ มาจากเกาหลีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าโรงงานเราเนี่ยมีโรงงานในเครดที่เกาหลีด้วยนะคะ เราก็จะนำเข้าสารสกัดมาจากเกาหลีหลาย ๆ ตัว และพัฒนาสูตร develop จาก R&D คนเกาหลีเลยนะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้นอกจากนั้นนะคะมอยเจอไรเซอร์ที่เราใช้นะคะ ก็เป็นมอยเจอไรเซอร์เกรดพิเศษนะคะ ที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ชนิดเดียวกันที่อยู่ในมาร์คแผ่นเกาหลี
ว้าว
ค่ะ และเราจึงเน้นเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้านะคะ นอกจากนั้นชุ่มชื้นแล้วยังต้องเต่งตึงนะคะ เรายังมีเม็ดตัวเม็ด bead คอลลาเจนนะคะเม็ด
ใส่เยอะมากพี่
<laughs> ค่ะ
ใส่ให้เยอะจริงๆจนหนูแบบโอ้โหดีใจมากคือแบบใส่ให้เยอะมาก
ค่ะ ตัวเม็ด bead สีชมพูตัวนี้นะคะ น้องกวาง
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่เรานำเข้าพิเศษมาจากฝรั่งเศสเลย
โอ้มีหน้าล่ะไม่คือไม่เห็นเหมือนตัวไหนเลยเราก็เลยคิดว่าเออน่าจะแบบ
ค่ะ
นำเข้ามาใหม่แน่
ใช่ ในประเทศไทยไม่มีแน่นอนค่ะ มีเฉพาะซีรีส์ยูแบรนด์เดียว เพราะว่าทางโรงงานนะคะ เลือกสต็อกเม็ด bead คอลลาเจนเกรดนี้นะคะ ที่สำหรับใช้กับผิวหน้าของคนเอเชียนะคะ ไว้สำหรับของแบรนด์ซีรีส์ยูเพื่อผลิตให้ได้เดือนละ 100,000 กระปุกค่ะ
ๆขอบคุณค่ะ ดีใจมากเลยนะคะที่มีความพิเศษกับแบรนด์ของเราขนาดนี้นะคะซึ่งจะบอกว่า มันจะมีคำถามว่าเรื่องสูตรเนี่ยคือเราลอกเลียนแบบกันได้ไหมพี่ก้อย
ทางโรงงานเรานะคะ ก็คือจะกำชับเรื่องนี้มากเลยนะคะ ในเรื่องของสูตรลับของลูกค้าค่ะก็คือแต่ละแบรนด์จะมีสูตรลับของแต่ละแบรนด์
อืม ค่ะ
แล้วจะมี RD ที่ถนัดในแต่สินค้าแต่ละตัว เราไม่ได้มี RD คนเดียวค่ะ เช่น RD คนนี้ถนัดกันแดด RD คนนี้ถนัดเซรั่ม RD คนนี้ถนัด whitening อะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะแบ่ง section ออกไป เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะเป็น ingredient ที่ใช้นะคะ เราก็จะแยกเก็บนะคะ เราจะสต็อกให้แต่ละแบรนด์แต่ละ
อืม
Product นะคะ คนละสูตรกัน แล้วก็ ingredient ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่ก้อยมากเลยนะคะที่เปิดโรงงานนะคะให้เราเข้ามาเยี่ยมชมเพื่อที่จะให้ลูกค้าและตัวแทนของซีรีส์ยูนะคะมีความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในแบรนด์ของเรามากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้กวางรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะเพราะว่านอกจากเราจะขายให้ผู้บริโภคหรือขายให้ตัวแทนเนี่ยเราก็ใช้เองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกขั้นตอนนะคะจะต้องมีมาตรฐานที่ดีที่สุดในโลกค่ะ
ได้ค่ะยังไงก็ขอบคุณน้องกวางเช่นกันนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมโรงงานของเราค่ะ
ขอบคุณพี่ก้อยนะคะ อย่าลืมนะคะครีมดีต้องซีรีส์ยูเย้